สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์นู๋เกตุซ่าอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่เดิมเลยนะคะ ที่โชว์รูมโรจนะนะคะ สาขาอยุธยาเลย ก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า วันนี้ทำไมมาแตกต่างกันวันนี้เซลล์เกตนะคะจะพาไปดูภายในแล้วก็โปรโมชั่นของตัว Z ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ภายในของตัว Z แล้วนะคะ ข้างหลังลูกค้าถามมาเยอะมากเลยว่าข้างหลังเนี่ยนั่งมันสบายไหมต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าข้างหลังนะคะสี่ประตูตัว Z ยกสูงเนี่ยนั่งสบายมากที่สำคัญเลยมานี่ค่ะมีแอร์หลัง นะคะ อันนี้คือความต่างนะคะว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกตัว Z นะคะ นอกจากจะมีแอร์หลังแล้วยังมีที่ชาร์จแบตสำรองไว้ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกันกับคนข้างหน้านะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันดีจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ารถกันดีกว่าค่ะว่าตัว Z อะค่ะ มันแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ ไปดูข้างหน้าเลยค่ะ ค่ะก็มาภายในแล้วนะคะ ภายในด้านหน้านะคะต้องบอกเลยว่าคนขับก็จะขับสบายมากเลยนะคะ ออปชันที่มันมีมากกว่าเดิมก็คือเป็นในเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะคะ นอกจากจะรับรับโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ เราจะมีเป็น Cruise Control นะคะล็อกความเร็วได้เลยสำหรับลูกค้าที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ ไกลๆก็ไม่ต้องเมื่อยแล้ว เพราะว่าเรามี Cruise Control แล้ว ส่วนดีไซน์นะคะของตัว Z เลยต้องสังเกตง่ายๆเลยคือ คือภายในอะค่ะจะเป็นกรุหนัง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ดีนะคะทำความสะอาดง่ายไม่ร้อนที่สำคัญเบาะเป็นเบาะ Coolmax นะคะ ก็จะเป็นเบาะที่เป็นชนิดเดียวกันเลยที่อยู่ในตัว มิว เอ็กซ์ นะคะ ก็อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะของ ตัว Z นะคะว่าพี่ตัว Z เนี่ยมันต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะว่าตัว Z เดิมๆมาจากโรงงานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนอกจากไปดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูรอบคันกันด้วยนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูรอบคันกันนะคะ ว่าตัว Z ที่เดิมๆเลยมาจากโรงงานนะคะหน้าตาจะเป็นยังไงสำหรับคันข้างหลังเลยต้องบอกเลยนะคะว่าล้อเป็นล้อเดิมนะคะ จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้เราจะไม่ได้เน้นซิ่ง เน้นขับง่ายๆ สบายๆนะคะ ส่วนในเรื่องของกันสาดฟิล์มอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะมีติดตั้งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกระบะ liner ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าพี่มีแถมไหมกระบะ liner เราก็แถมให้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าเลยนะคะ ที่กำลังมองหาตัว Z นะคะ ออกรถเดิมๆสำหรับโปรของเซลเกตนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นสามพัน บาทนะคะสำหรับตัว สี่ ประตูยกสูงตัว Z ตัวนี้เลยนะคะ ก็ผ่อนสบายๆค่ะ เดือนละประมาณ หมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถ Isuzu เลย โทรหาเกตได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม เก้า หก สาม แปด เก้า ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ